คุณเคยไว้ใจใครจนยอมอยู่กับเขาทั้งที่รู้ว่าเจ็บไหม ยูกะ ทากาโอกะ หญิงสาวหน้าตาเรียบร้อย เป็นพนักงานร้านคาเฟ่แนวคาราโอเกะในโตเกียว ภายนอกเธอดูเรียบร้อยยิ้มง่าย ชอบตกแต่งห้องให้ดูอบอุ่นเหมือนในหนัง แต่ในคืนวันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2019 เธอพบข้อความในมือถือแฟนหนุ่มที่คุยกับผู้หญิงคนอื่น เธอแทงเข้าที่ท้องของแฟนหนุ่มของตัวเองที่ห้องพัก ร่างเขาจมกองเลือดอยู่บนพื้น ส่วนเธอนั่งยิ้มข้างศพและสูบบุหรี่ บอกกับตำรวจว่า หนูรักเขา หนูไม่อยากให้เขาหายไปจากชีวิต เธอไม่ได้พยายามหนี เธอเพียงแค่นั่งเงียบๆ มองเลือดค่อยๆไหลจากร่างคนที่เธอรัก ทั้งญี่ปุ่นช็อก เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าผู้หญิงในชุดนักเรียนที่พูดเบาๆคนนี้ คือฆาตกรเลือดเย็น สังคมญี่ปุ่นเรียกเธอว่ายันเดเระตัวจริง ภายนอกดูอ่อนโยน แต่ข้างในเต็มไปด้วยความรุนแรงแบบไม่รู้ตัว เธอฆ่าในขณะที่ยังยิ้มให้กับคุณ กดติดตามมรณาศิลป์ก่อนที่คุณจะรักคนผิดอีกครั้ง